วีรกรรมทหารกล้าปราสาทตาควาย พลีชีพรักษาไว้ด้วยชีวิต เสียชีวิตถึง 4 รายและบาดเจ็บนับร้อย เพื่อที่จะปกป้องปราสาทตาควายไว้จากการลุกรานของเขมร ในช่วงเวลาเพียง 2 ชั่วโมงก่อนเที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ก่อนจะถึงเส้นตายหยุดยิง ท่ามกลางม่านควันแห่งไฟสงครามที่ปกคลุมแนวยุทธภูมิบริเวณปราสาทตาควาย เพจป่าสามสีได้มีการบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ว่าบริเวณปราสาทตาควายทหารไทยจารึกวีรกรรมอันกล้าหาญลงในแผ่นดินนี้อีกครั้ง ศัตรูที่บุกเข้ามานั้นคือหน่วยรบพิเศษ BSQ ซึ่งเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกัมพูชา พร้อมสนับสนุนโดยระบบยิงจรวด BM-21 หลายลำกล้อง ที่ยิงถล่มเข้ามาเป็นระยะแบบเจาะจงและหนักหน่วง ที่น่าห่วงกังวลก็คือมีรายงานว่าข้าศึกได้ใช้โดรนพลีชีพ ไซเดอร์โดรนหลายลูกเข้ามาก่อเหตุแบบเจาะจงเป้าหมาย โดยมีนักบินควบคุมโดรนฝีมือระดับชาติที่คาดว่าได้รับการว่าจ้างจากภายนอกเข้าร่วมปฏิบัติการในพื้นที่ บางรายเชื่อว่าเป็นอดีตทหารรับจ้างจากรัสเซีย อัตราการรบของฝ่ายตรงข้ามนั้นเหนือกว่าทหารไทยหลายเท่าทั้งจำนวนพลและอาวุธ ทุกอย่างชี้ว่าไทยน่าจะถอย แต่ทหารไทยไม่มีใครถอย หน่วยรอ31 DAF หรือหน่วยรบพิเศษของไทย ยืนหยัดอย่างมั่นคงในแนวรบด้านหน้า พร้อมที่จะเข้าปะทะหน้าแบบประชิดกับศัตรู และยังรับมือกับการโจมตีทางอากาศจากโดรนในเวลาเดียวกัน แม้ฝ่ายไทยนั้นจะมีการสนับสนุนด้วยเครื่องบิน F-16 ที่มีการเข้ามาทิ้งระเบิดช่วยกำลังพลทางภาคพื้นดิน แต่ว่าการสู้รบในภาคพื้นถือว่าหนักหน่วง สถานการณ์รุนแรงถึงขีดสุด แต่ว่าทหารไทยไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว พื้นที่ปราสาทตาควายคือจุดที่ยากที่สุดของแนวรบชายแดน เพราะเป็นพื้นที่ราบเปิดโล่งไร้ที่กำบัง ต่างจากสมรภูมิอื่นๆที่ฝั่งไทยมีภูมิประเทศสูงชันช่วยสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ แต่ที่นี่คือพื้นที่ที่ต้องอาศัยหัวใจ ไม่ใช่แค่แผนที่ และในที่สุดทหารไทยสามารถปกป้องปราสาทตาควายไว้ได้ อธิปไตยไทยยังอยู่ภายใต้ธงไตรรงค์และแผ่นดินไทยยังเป็นของคนไทย วันที่ 28 กรกฎาคมนั้นไม่ใช่แค่วันแห่งชัยชนะ แต่คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ชัยชนะในครั้งนี้จึงยิ่งใหญ่ในทางสัญลักษณ์เป็นการเทิดพระเกียรติในวันมหามงคลนี้อย่างแท้จริง มีรายงานว่าในช่วง 5 นาทีสุดท้ายของการปะทะร31 พันอ หน่วยรบพิเศษของไทยออกจากบังเกอร์มาเผชิญหน้ากับข้าศึกที่บุกเข้ามาหลายทิศทาง และตะโกนว่ากูยอมแลก ทำให้มีการปะทะกันอย่างรุนแรงก่อนที่จะถึงเส้นตาย และทำให้ทหารไทยนั้นเสียชีวิต 4 นาย และบาดเจ็บกว่า 126 นาย วีรกรรมครั้งนี้ได้มีการกล่าวขานและต้องมีการจารึกไว้ให้ลูกหลานได้รับรู้ว่าความเสียสละของทหารไทยเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยนั้น มีความสำคัญกับประเทศชาติมากเพียงใด ขอกราบคารวะหัวใจของทหารกล้าทุกนาย